ติดก้นถ้วยหนึ่งพี่น้องค่ะ
นี่พี่น้องได้แนวไปฝากยายครับ มื้อนี้เพิ่นว่าเขาไปเล่นนำแหน่ว่าซั่นเมื่อคืนนี้ไปแพ็คของเนาะ พอดีลองเนี่ยครับใส่แนวใส่กุ้งใส่ปลาเนี่ยได้ปลาซิวหน่อยนะครับนี่ กำลังสิหมกไปฝาก ยายสู่ยายกินเนาะพี่น้องเนาะนี่เนาะ นี่ บรรยากาศเย็นๆนะครับพี่น้อง บรรยากาศเย็นๆแล้ว หมกปลาซิวครับหมกปลาซิว ไปฝาก ผู้เฒ่า เพราะว่า เมื่อวานนี่ก็ยากเนาะครับก็เลยบ่ได้เข้าไปเล่นนำเพิ่น ก็เลยบอกมื้อนี้เข้าไปเล่นนำแหน่เด้อว่าซั่นเทิงบอสมื้อนี้ก็สิบ่อยู่เนาะ บอสบ่อยู่ก็ หน้าที่เก่าแล้วครับผมเข้าไปเล่นเป็นหมู่ผู้เฒ่าเนาะ มันจั่งบ่เหงา มีหมู่คุยหมู่นี่ก็ ธรรมดาครับพี่น้องโอ้ย เนี่ยครับบรรยากาศบ้านๆพี่น้องบรรยากาศบ้านๆแล้วก็ จิบกาแฟจังหน่อยพี่น้อง กาแฟจังหน่อย เผาหน่อไม้อันนี้ คุณศรีภรรยาครับผมเพิ่นสิสุกเนาะ เพิ่นก็ให้มาเผาให้ บ่าวนอนนาก็เลยมาเผาหน่อไม้ให้เพิ่น ก่อนไปหยอดน้ำส้มเนาะ เผาหน่อไม้ เพิ่นว่าเพิ่นสิสุกพี่น้อง ไป เดี๋ยวจังสุกยังมาเบิ่ง สวัสดีครับ <laughs> สวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนนะครับผมต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องบ่าวนอนนา ชาแนล มื้อนี้เอาหมกปลาซิวมาฝากยายครับ
ยายบ่ได้กินดอก
<laughs> แล้วก็
มันมีหมูกิน
มาอยู่เป็นหมู่ยายนำมื้อนี้บอสเพิ่นก็ไป
สวัสดีครับ
<laughs> บอสเพิ่นก็ไป งานอยู่ขอนแก่นเนาะไปอยู่งานอยู่ขอนแก่น
เลยลงกรุงเทพพร้อม 3 มื้อสิได้มา
ก็ แต่ว่าพยาบาลก็เพิ่นก็สิได้กลับมามื้ออื่นเช้าเนาะ
กลับมาวันเสาร์
มื้ออื่นเช้า ก็ เย็นพี่น้องอากาศช่วงนี้เย็นๆเนาะครับเนาะ
หนาว เย็น
ผู้ใดก็อยู่
แล้วเขาแล้วน้ำกันหมดแล้วล่ะเนาะผู้ใดก็ได้
น่าจะแล้วเบิดแล้วล่ะ
สำบายแล้วล่ะเนาะ แต่สิบ่ได้หลาย ทางวันนี้เรียกไฟอึดเขาเด้อพี่น้องเอ้ย
ไอ้
บริจาคเขาน้ำได้เด้อ นายเตยก็สิเอามาให้
ก็ มันก็อีหลีแหละปีนี้คือมันฝนมันตกบ่ ตรงยามมันเนาะ
โอ้ยบ่ ฮอดคาแขนจ้อย อันแผ่นดินหาบ้านเฮาน่ะ
ก็
พยาบาลกุนไงกุนกุนนี่กุนออกจากสาพออีนิ้วลงสามันออกจากหน้าพออีนิ้ว ไงกุนกุน
มันไอ้ตรงผิดเวลาไอ้มันตกผิดเวลาเนาะความสิได้เกี่ยวความบ่ได้ใส่น้ำจังมาตก
ไอ้ตกมา เดี๋ยวนี้ก็มี
ก็นี่ครับ
แม่รุ่นเพิ่นสูบเอาได้น่ะ
นี่บอสก็นอนอยู่นี่
น้ำ
นอน สว่างเดี๋ยวจักหน่อยครับจักหน่อยป้าแจ๋วก็สิมาจักหน่อยป้าแจ๋วมาเนาะ ยังแกเบิ่งบ่ยาย นี่ ปลาซิวสดๆนี่ปลาซิวหางแดง
เออมันแซ่บผลน่ะ ซิวหางแดง
ปลาซิวมาสู่ยายกินไอ้ ที่เว้าสู่ยายฟังอะนะไอ้ที่ว่า
ปลาซิวหางแดง
ไอ้แนวใส่ผมซื้อมาใหม่อะนะ ว่าไอ้ ลองใส่เบิ่งกันนะซื้อมาคือใส่ดีแท้ วางลงโลดก็ได้ยายมันเดี๋ยวแกะใส่จาน
ปลาซิว ปลาซิวหางแดง
ซิวหางแดงว่านี่นะ
โอ้
ไม่
มันจะ
ใหม่โลด <laughs> ไปใส่เบิ่งเอ้าใส่อยู่มื้อเช้ามันไอ้ ได้คือเขาว่าอีหลีตัวนี้มันสวดสวดสวดแล่นเข้า
ก็มีอยู่หรอกเขาก็ได้กินอยู่
ไอ้
บักบิ๊กวางสิล่ะเพื่อน เขากระบายดูอันโอ้จกดูคักแกตรวจก็ได้สั่น
เอ้า
คือสิแซ่บคักนอนวางหวานผลแล้วฮะมึงขี่มือกู
เฮ้ยอันนี้แหละแฮ่งคักแล้ว
ขี่มือกูว่าสั่นแม่ว่าเพื่อน
เต้นสวดสวดงามดีคือหยังเนาะโอ้ปลาซิวอยู่สาใหญ่นั่นน่ะ วางเหอะแล้วมันบ่ทันได้นี่มันทันได้ใส่จาน
ไอ้แก้วเห็นมั่งปานแหวแล้วนี่
ฮะมักติ
มากไอ้แก้วมันมาก
โอ้ย อันนี้ผมใส่หลังเดียวนี่ยายใส่คราวเดียวนึงบ่พอไอ้ครึ่งชั่วโมง
อันปลาซิวตัวไปแปะห่อนบ่มีแม่นบ่
บ่เห็นนะ
โอ้
นี่บ่เห็นแต่ปลาซิวหางแดง
มันแซ่บคัก
อยู่ไอ้ มันเป็นมันสาน้ำใหม่อะนะสาน้ำใหม่ที่เขาอันนี้ใหม่มัน ไอ้ผมก็หว่านหำหว่านหยังไอ้ล้อมัน บ่ทันได้ใส่ดอกล้อมันมาเลาะหั้นน่ะนะ มันก็มาเล่นเลาะหั้นแต่ ก็เลยเอาจุ่มลงเบิ่ง ฮ้วยเข้ายกขึ้นมาเข้าดีฮ้วยพอได้หมกพอได้ก้อยอยู่ตัวนี้
เอาสิ ตำใส่บักขามเนาะ
บักขามหรือบักกอก
บักขามก็ได้แซ่บ ตำ แซ่บดีครับแท้ๆเด้
โอ้
แต่กี้แม่ไผสิกินสกปรกปานนี้ไง บักหอยดิบ กินเบิดเครื่องกับขู่พุ่นกับหมูดอกว่า เกมกีมกีมกีมล่างเกียงเอาอันนั้น
นี่ แบบแซ่บนี่ปลาซิวหมกปลาซิวหางแดง
แบบแซ่บโลด เอาใบอันพระปอพานคั่นออกเกียงบ่มีอย่าง ซอยเอาตาลดอก ฟานเป็นฟานฟาน เทตำบักหุ่งโพโอ้มาแซ่บหลายแต่เพิ่น
แต่กี้นะกินหยังก็แซ่บเนาะแนวกิน
เฮ้ยคือว่าสิลวกตับอีกเด้อ
<laughs> เดี๋ยว
เอิ้นแม่ยายมากินน้ำเงินแม่ยายน่ะ
เดี๋ยวแซ่บเดี๋ยวแซ่บใจมาเฮ็ดสู่กินเรื่อยๆดอกเพราะว่า รู้สูตรแล้วแต่ว่าอันนี้ผมบ่ทันได้เฮ็ดไอ้เหยื่อมันดีดีเดะผมลองเอาใส่รำกับหัวอาหารลองเป็นเหยื่อมันเบิ่งซื่อๆนะเข้า
แม่ยายละว่าเหมือนเนาะปลาซิวหางแดงเนาะละว่าเนาะ
เออ
ยาย
เออ แซ่บแซ่บแซ่บ เออ
แซ่บหลาย
ใครอยู่มัก
ไอ้เจียวหมอทุกขมมันก็มักนั่นว่าปลาซิวน่ะ มักหลาย
ไว้แนวบ่มีก้างเว้ย
ปลาซิวอันนั้นแม่กินบ่ได้เด้ปลาซิวหางบ่แดงนั่นกินปวดตนปวดโตหลาย
ไอ้ก้าง ไอ้ บี อันนี้แหละปลาซิวตัวหลายปลาซิวหางแดงปลาซิวบ้านเราอยู่นำมันนี่
อัน ไผเอามาให้วะ
แม่ใหญ่มากินข้าวก่อนเอาจะบ่ายแล้วหั่นบ่ อาบน้ำจะหิวก็พาไปซักผ้า
แม่ยายกับของตะเพิ่น อ่ะขวดไว้ก่อนใส่เจียว
ได้หยังมากินยาย
เอาลงไปขุนเอาลงไปขุนเอาลงไปขุน
หมกเขียด
เอาลงขุน
หมกเขียดหมกเขียด
เอาไว้สู้ไอ้เจียวก่อนเด้อเพิ่น
เออ
เด้อไปเนี่ย
เฮ็ดทำน้ำแม่
แพ็คหนึ่ง
เดี๋ยวคำเดียวอะ
นี่แค่ชงนมอยู
กิน บ่แก้ว
่
มาแก้วน่ากินมาไหม
ชงอยู่ ชงนมอยู
เบิดทั้งห่อเลยจ้ะ
ชงนมอยู่ครับ โอ้ล้างขวดนม
ได้กันได้อยู่ไหนเฮ็ดกัน ได้อยู่ได้คันเฮ็ดกัน
ตัวอยู่ ครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ทำหน้าที่คือเก่าครับมา อยู่เป็นหมู่ยายมา
เอาแนวกินมาสู่กินพร้อมแซ่บว่าซั่นสิกินอีกอยู่เดียวจังน้อย
ครับ เพราะว่า บอสเพิ่นบ่อยู่ทั้งสองคนครับเพิ่นออกไปงานนั่นแหละครับก็นี่แหละครับเห็นบรรยากาศเนาะพี่น้องเนาะก็ พี่น้องก็อย่าลืมนะครับเมื่อ วันที่6วันที่6วันที่6มื้อนี้แหละครับอาจมื้อนี้
มันสิหกวันมาลำอยู่ขอนแก่น
มัน เบิดเขตมื้อนี้เนาะครับโปรดีท็อกเนาะครับอย่าลืมพี่น้องฟ้าวสั่งกันเข้ามาครับ
เออ
เบิดแล้วเบิดเลยเดะสิมาถามกันอีกเด้บาดนี้ <laughs> บ่ทันเด้ ปานใดสิมีโปร
อันเบิดเขตใน เบิดเขตโปรโมทแม่นบ่
เออมื้อนี้
ว่านี่ขายปกติ
แม่นมื้อนี้พี่น้องโปรโมชันพิเศษครับฟ้าวสั่งกันเข้ามาพี่น้องมื้อสุดท้ายแล้วเนาะก็จั่งใดก็ อย่าลืมครับ ที่สำคัญครับ
เอออัน
กดแชร์กดไลค์
ผู้ใดมี คนมีแก๊สในกระเพาะอาหารติ
ท้องผูท้องเสียนั่นล่ะอย่าลืมครับพี่น้องพาวชามิง ขี่บ่ออก นึกถึง พาวชามิงครับ คิดฮอดหน้าบอสแพรวพราวโลดครับขี่บ่ออก <laughs> เพิ่นว่าตั่ว ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้บ่าวนอนนา Channel แล้วก็บ่าวนอนนาแฟนเพจเนาะครับเนาะสำหรับมื้อนี้ก็ขอตัวลาพี่ลาน้องไปก่อนก็ พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะมื้อนี้ก็เนี้ยบรรยากาศ <laughs> อยู่หมู่เฒ่าคือเก่า
อากาศก็สิดีๆจักหน่อยติ
ใครอยู่เริ่มเย็นเริ่มแต่ว่าเช้าๆก็หนาวเด้ล่ะ
เออ
คนหน่อยหลับแล้ว <laughs> ไปก่อนนะพี่น้องนะไปพ้อกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
อากาศเจ๊เจ๊เจ๊ จ้า
<laughs>